มันจะมากดเบี้ย
เอาลูกสู่แล้วเนี่ย ลุกเข้าไปทำไงเนี่ยจนเลย
ลุกก็ตี
ไหนอ่ะ
ลุกก็ตี
เนี่ยลุกแล้วจนเลย
ก็ลุกมาดิ
ตีเนี่ยตีลูก
ลุกก็ตี
ตีผมก็หนีออกไปดิผมจะไปให้จนทำไมผมก็หนีไปลงกินเบี้ยตรงนู้นดิ
ก็โดนเบี้ยถูกเลย
มันก็ต้องไปในรูปนี้แล้วจะไปยังไงอ่ะ
เอาละกลายเป็นสองเบี้ย
ไปแล้วเว้ย
ขัง
สามเบี้ย
เขาขังก่อน
ไม่ขังลืมไว้ก่อน
เหมือน
ขังนั่นเลย
โคนกลายเป็นโคนแรกเรือจริงๆด้วยเหมือนที่พี่กุ้งบอกเลย <laughs>
เนี่ยหมอเบี้ยผูกหมด นะแค่นี้ก็พอแล้ว
เฮ้ยน้าอ้วนเขาหนีไปนะอาจารย์
ฮะ
คัดตาเจ็ดเลยนะนี่
เว้ยชอบดูกล้องนี้มาก
เอาละ
คัดตาเจ็ดเอาอาบน้ำนะอ้วนอ่ะ
เลย
เหรอ
หนีเป็นนะ
ได้ดู
ก็วันนั้นเห็นหนี
หนึ่ง
หนีไม่เป็น
พี่โออ่ะ เห็นหนีพี่โออ่ะ
หนึ่ง
สอง
นะอ้วนเขาพร้อมเปล่าเนี่ย
เห็นหนีพี่โอไปไหมเหรอ
ได้ดู
นะอ้วน
การหนีเบี้ยคู่
สาม
วิธีการหนีเป็นยังไง
สี่
อืม
ห้า
ผมได้ไปดูการแข่งของจาไพโรจน์นะ ห้าเบี้ยหนีหนีนี่ใช่ปะ หนี
อย่างนั้น ก็สุดยอดวิชาห้าบังไม่จน
โอ้โห กดนาฬิกากันสุดยอดอ่ะ
สุดยอดวิชา
โรงเรียนปริญญาเอกอันนี้ก็ไม่จนนะแล้วถ้า
เออ ห้าเบี้ยหนีได้ยังไงเรือลำเดียวอ่ะ สองโคนสามเบี้ยหงายเอา
อ๋อแกลายเลยมีแต้มแกมีแต้มคูด้วย
กดตาเจ็ดเลย ถูกมุมเปล่าวะนะอ้วน
ไม่ดู
ขุนน่ะ
เอาละ
เก้า
ดูซิว่าจะรอดหรือไม่รอด
10
พี่กุ้งว่าถึง40ไหม
เด่นไงพี่อ้วนเรื่องพี่อ้วน
ถึง40ไหม
เออมีแกมีลูกสูตรนี่ว่า เออมีลูกสูตร
สอง
ไม่ธรรมดานะเนี่ยมีลูกสูตร
เฮ้ยลองไม่ได้ ลองหมดเวลาไป
13นะ
13 แล้วครับ
ลูกสูตรนะมีลูกสูตรเนี่ยเรานึกว่าไม่มี
14
ยืดออกเหมือนเดิมเข้าตีลุกกลับ
อ้าวแพ้แล้วลูกนี้ เอาลูกสูตรเขา ตอนแรกเรานึกว่าหนีเก่งแพ้อะไรลูกนี้
<laughs>
มันอยู่ในลูกสูตรผม นั่นเราตอนแรกเรานึกว่าหนีเก่งเห็นตั้งทรงเสือเลย ทรงเสมอเลยแต้มเนี้ย
ห้าเอ๊ะอยู่ตอนนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไหนอยู่ตานี้ผมมาบังนี่
อ๋อ
ไม่ได้กินฟรี บังไว้
ตอนนี้ต้องลองให้อาจารย์ไพโรจน์นี่ลองหนีให้ดูสักหน่อยแล้ว
ไม่
<laughs>
เพราะว่าลูกสูตรนี่
ต้องปริญญาเอก
ไม่อยากเปิดเผยแล้ว
ต้องเรียนปริญญาเอกก่อนนะฮะ
16
เนี่ยเข้าลูกสูบเนี่ย best move
Best move เลยเหรอครับ
move นี่เขาเรียก best move
ลุก
best move
18
best move หมดอ่ะได้ไหม best move อันนี้มันเข้าแต้มอีก
9 20
อยู่ไม่ได้คลองเจ็ดมันอยู่ไม่ได้
จนไหมเนี่ย
อยู่ไม่ได้คลองเจ็ดนี่มัน
ต่อเรือ
27 แล้ว
ถ้าต่อเรือตรงนู้นน่ะ ให้เขากินฟรีอ่ะ
18 29
8โอ้
30
เสียคลองนี้
นี่
31
ดูลูกสูบลูกนี้ ตีเข้าไปโอ้โห
เสียคลองนี้
แล้วก็ย้ายวิกไปอยู่นี่
จนเลย
เข้า
โอ้
โอ้
จับ